สวัสดีค่ะ หญิงมีสเปรดช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์ทาขนมปังรสเฮเซลนัทบดผสมโกโก้ตัวแรกที่เห็นอยู่นี้นะคะ ChocoVille นะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ChocoLike ค่ะ อันนี้น่าทานมากเลยนะคะ สีสันน่าอร่อยมากๆ 2 ตัวนี้มีเฮเซลนัทผสมอยู่นะคะ ซึ่งตัว ChocoVille มีเฮเซลนัทถึง 13% ตัวนี้นะคะไม่มีกลูเตนไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตแท้นำเข้าจากอิตาลีด้วย เขาบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ อันนี้หญิงเอามาทาขนมปังนะคะ ทา ChocoVille ครึ่งหนึ่ง และเราก็มาทา ChocoLike ครึ่งหนึ่ง ChocoLike นี่มีเฮเซลนัทผสมอยู่ 2% นะคะ ไม่มีกลูเตนไม่มีไขมันทรานส์เหมือนกันค่ะ แล้วก็นำเข้าจากอิตาลีด้วยเช่นกันค่ะ ล่ะหญิงจะต้องชิมทีละฝั่งนะคะ ฝั่ง ChocoVille ก่อนนะคะ อยากจะบอกว่ารสชาติหวานหอมอร่อยมากเลย มา ChocoLike คือจะบอกว่ารสชาติก็หวานหอมอร่อย คือเอาจริงตอนเนี้ย ในใจหญิงอะคือการทาขนมปังยังแยกไม่ออกอะรู้สึกว่าอร่อยเท่าๆกันเลย หญิงก็เลยมาลองทากับชีสบอลมันม่วงนะคะ ซึ่งปกติชีสบอลมันม่วงที่หญิงทานเนี่ยคือของคาวนะ วันนี้หญิงจะทานกับฝั่งนี้คือ ChocoVille นะคะ และอีกลูกหนึ่งเราก็ทา ChocoLike นะคะ ดูสิว่ารสชาติหรือว่ารสสัมผัสจะต่างกันไหมถ้าทานกับชีสบอลมันม่วง อยากจะบอกว่าปกติที่ทานเป็นของคาวครั้งนี้ เติมช็อกโกแลตเข้าไปคือแบบ อร่อยมากเป็นของหวานแบบว่าฟินๆเลยค่ะ เอาละ ชีสบอลที่ทานกับ ChocoLike คือลูกนี้ก็ อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ อยากจะบอกว่า2ตัวเนี่ยทำให้อาหารดูอร่อยกลมกล่อมมากเลย แต่หญิงเริ่มจะเห็นความแตกต่างนิดๆแล้วนะ อ่ะ ลองเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงมาทานกับผลไม้ค่ะ หญิงใช้อะโวคาโดนะ ฝั่งหนึ่ง ChocoVille เติม ChocoVille ไปหน่อยนึง อีกฝั่ง ChocoLike นะคะ คือตอนนี้ถ้าใครสังเกตจะเห็นเลย ว่าเนื้อของ ChocoLike อ่ะมันจะแบบหนืดแล้วก็ข้นกว่า ส่วน ChocoVille เนี่ยมันอาจจะดูไหลลื่นแบบว่า ไหลเหลวกว่า ในความรู้สึกของหญิงแล้วก็ที่เห็นอยู่นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าน้ำอะไรที่เราต้องการแบบว่าเพิ่มความหอมช็อกโกแลตเนี่ย หญิงก็ลองเอา ChocoVille กับ ChocoLike อ่ะลองเติมลงไปในน้ำหวานของหญิงนะคะ ดูซิว่ามันจะหวานเกินมันจะเลี่ยนหรือมันจะอะไรหรือเปล่า ต้องไม่ให้น้อยใจนะคะ เติมอย่างละนิดนะคะ และหญิงก็ดูดที่ <laughs> ช็อกโกแลตเลยนะคะ อยากจะบอกว่าหอมหวานหอมช็อกโกแลตมาก สรุปสั้นๆค่ะ หอมอร่อยมีประโยชน์ ถ้าชอบแบบเนื้อไหลลื่นเนียนนุ่มก็ ChocoVille แต่ถ้าข้นๆหนืดๆแน่นๆก็ ChocoLike ค่ะ